สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับรุ่นนี้นะครับอึดทนถึกประหยัดใช้งานง่ายใช้สบายใช้กันยาวๆครับอะไหล่หาง่ายดูแลไม่แพงครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6 ตัว E ปี 2003 นะครับสภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับไม่เคยติดแก๊สและไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับรถบ้านนะครับใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับเกียร์เครื่องยนต์เช็คให้ทุกระบบนะครับจัดทรงลงล้อมาให้นะครับชุดแต่งรอบคันห้ามพลาดนะครับคันนี้ 105,000 บาทนะครับใครจะสดนะครับเจรจาต่อรองแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับสมาชิกบ้านใกล้ไปดูรถนะครับสมาชิกบ้านไกลจะส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับรับประกันรถไม่หายเงินอยู่ครบแน่นอนนะครับอย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับจะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายช่วยกันตามงานได้นะครับเช็คและชมตรวจสอบดูได้ครับกับทรงสวยๆเงางามสีสันรอบคันมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานนะครับสภาพโดยรวมใช้งานได้ทันทีนะครับเปิดให้ในราคา 105,000 บาทนะครับใครจะผ่อนเครดิตดีนะครับก็ผ่อนได้ครับใครมีเป็นปัญหาแบ็คลิสต์นะครับก็ผ่อนได้ครับวางเงินดาวเข้าไปนะครับประมาณ 30,000 ก็ผ่อนได้เลยครับเช็คและชมนะครับรถสวยซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดีนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมนะครับหาไว้ใช้งานนะครับสวยสมบูรณ์นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับลองชมดูก่อนนะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับสะอาดกว้างขวางนั่งสบายอย่างที่บอกนะครับใช้งานง่ายอึดทนประหยัดดูแลกันยาวๆดูแลได้สบายครับข้อมูลการซ่อมบำรุงเข้าไปศึกษาได้เลยครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis นะครับรับประกันว่ารถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถบอดี้เดิมๆครับสวยสมบูรณ์ราคาแสนต้นๆแค่นี้ท่านชอบหรือไม่ให้รีบตัดสินใจนะครับสมาชิกบ้านไกลนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะไม่ทันท่านโทรกริ้งเดียวนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านรอเช็ครถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับการันตีว่าจะส่งถึงบ้านนะครับรอเช็ครถตรวจสอบได้เลยครับแจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับลองดูรถตรวจสอบสภาพนะครับบ้านใกล้ได้เปรียบนิดหน่อยนะครับบ้านไกลก็โทรเจรจาได้ครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับคันนี้ก็ต้องฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับกับรถราคา 105,000 บาทนะครับกว้างขวางนั่งสบายใช้ง่ายใช้คล่องดูแลกันยาวๆรับประกันว่าใช้งานได้จริงครับนี่นะครับห้องเครื่องสวยครับไม่มีชนหนักตัดต่อครับเช็คและตรวจสอบดูได้ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับรถอยู่ที่สระบุรีนะครับโทรเจรจาสอบถามนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับมีชุดแต่งรอบคันหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆกว้างขวางนั่งสบายใครที่ชอบรถสีๆนะครับคันนี้ก็น่าสนใจครับลองชมดูนะครับสีสันเงาฉ่ำนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานจัดทรงลงล้อมาให้ครับยางดอกลึกใช้งานได้อีกยาวเช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับได้เลยครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับใครที่อยู่บ้านไกลนะครับโทรเจรจาด่วนเลยนะครับจัดส่งได้ครับ